สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำขนมกล้วยนะคะ สูตรนี้แป้งน้อยค่ะ หวานมันกำลังดี แป้งเหนียวนุ่มหนึบเลยนะคะ ทำง่ายแต่อร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำขนมกล้วยนะคะ ก็มีกล้วยน้ำว้าค่ะ เราเลือกลูกใหญ่ๆตึงๆแบบนี้นะคะ ใครจะเลือกสุกงอมมากน้อยแค่ไหนก็ตามชอบค่ะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้าค่ะ แล้วก็หัวกะทิ เกลือป่น น้ำตาลเราใช้เป็นสองอย่างค่ะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย ใครมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ใส่ได้ค่ะ มะพร้าวค่ะ มะพร้าวทึนทึก ครึ่งลูกนะคะแพรขูดเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ ครึ่งหนึ่งจะคลุกเกลือไปหน่อยนึงค่ะ ไว้แต่งหน้า อีกครึ่งหนึ่งจะใส่ในตัวขนมนะคะ ก่อนอื่นค่ะ กล้วยปอกเปลือก เอาเส้นออกให้เกลี้ยงนะคะ แล้วก็ ขยำพอหยาบๆค่ะ จะได้มีเนื้อกล้วยเป็นชิ้นๆ เวลาทานจะได้อร่อยนะคะ ส่วนตัวแพรไม่ไม่ชอบงอมมากค่ะ แต่ถ้าเกิดใครมีกล้วยที่งอมๆ ก็จะหวานมากกว่านะคะ ตามชอบเลยค่ะใครจะชอบละเอียดหรือว่าชอบหยาบเป็นชิ้นหน่อยๆก็แล้วแต่นะคะ ในกล้วยลาก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวแป้งต่อค่ะ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็แป้งเท้านะคะ ใครไม่มีแป้งเท้าใส่แป้งมันแทนได้เลยค่ะ ในส่วนของแป้งเท้า คนให้เข้ากันดีค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ สองอย่าง ความหวานปรับลดได้ตามชอบนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยอยู่ที่กล้วยด้วยค่ะ กล้วยสุกงอมมากงอมน้อย จากนั้นใส่หัวกะทิค่ะ นวดให้น้ำตาลละลายเข้ากับแป้งดีค่ะเกลือป่นด้วยนะคะ ขยำให้น้ำตาลให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ จากนั้น ชามกล้วยนะคะ เราจะนำแป้งมากรองใส่ในชามกล้วยที่เตรียมไว้ค่ะ บางทีมีเศษแป้งเศษน้ำตาลที่ไม่ละลายดีนะคะ ส่วนเกินค่ะ จากนั้นขยำให้เข้ากันดีค่ะ ต่อไปเราจะใส่ มะพร้าวส่วนครึ่งหนึ่งที่ไม่ได้คลุกเกลือนะคะ ขยำให้เข้ากันดีค่ะ ความหอมจะได้ออกมาด้วยนะคะ เวลาขนมสุกเวลาเราทานกัดไปจะได้ โดนเนื้อมะพร้าวโดนเนื้อกล้วย เป็นชิ้นๆด้วยนะคะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบค่ะ พอเข้ากันดีแล้วจากนั้นก็จะตักหยอดใส่ถ้วยตะไลค่ะ จากนั้นก็เตรียมถ้วยตะไลเรียงใส่ซึ้งนะคะใครจะนำถ้วยตะไลไปนึ่งก่อนหรือว่าไม่นึ่งก่อนก็ได้เหมือนกันค่ะไม่ต่างกันมาก จากนั้นตักตัวขนมใส่ ใส่พิมพ์เลยค่ะ ตักใส่ให้เต็มถ้วยพอดีนะคะ ให้ได้ทั้งเนื้อกล้วยทั้งเนื้อมะพร้าวค่ะ พอตักหยอดเสร็จนะคะก็ แต่งหน้าขนมด้วยมะพร้าว ที่เราคลุกเกลือไว้ค่ะ มากน้อยก็ใส่ไปตามชอบค่ะ พอแต่งหน้าเสร็จจากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งกันค่ะ ตั้งหม้อตั้งหม้อซึ้งนะคะ พอน้ำเดือดค่ะ ก็ยกขึ้นตั้ง เตาเลยนะคะ จากนั้นปิดฝาค่ะ เราจะนึ่งประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกแล้วแต่ใครใช้พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีตอนขนมสุกเลยค่ะ ขนมกล้วยของเราก็สุกแล้วนะคะ พอนึ่ง สามสิบ นาทีค่ะ กล้วยสุกง่ายค่ะ หอมฉุยเลยนะคะ กล้วยก็จะมีสีใสขึ้นค่ะ จากนั้นก็ปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นขนมก็จะเซ็ตตัว เดี๋ยวเราค่อยมาแคะดู แคะออกจากพิมพ์ดูกันนะคะ ขนมกล้วยของเราก็พักไว้เริ่มจะเย็นแล้วนะคะ เริ่มอุ่นๆแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาแคะดูกันนะคะ ใช้ไม้พายเล็กๆค่ะ หมุนไปเรื่อยค่ะ เนี่ยค่ะ กล้วยเยอะๆเลยนะคะ มีเนื้อมะพร้าวตรงกลางด้วย แป้งนุ่มหนึบค่ะ นี่ยังไม่เย็นสนิทนะคะ ถ้าเกิดเย็นสนิท ขนมก็จะร่อนมากกว่านี้นะคะ แต่ทานร้อนๆก็อร่อยค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบ สูตรนี้แป้งน้อยค่ะ กล้วยเยอะ กล้วยเยอะๆ แป้งนุ่มหนึบพอดีเลยนะคะ หวานมันกำลังดีค่ะ ทำง่ายแต่อร่อยมากๆเลยนะคะ ขนมกล้วยของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบหวานมันกำลังดีค่ะ สูตรนี้แป้งน้อยนะคะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยค่ะ มะพร้าวใครชอบมะพร้าวอ่อนกว่านี้ก็สามารถใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนๆก็ได้นะคะ แต่พอใช้มะพร้าวทึนทึกแต่แบบไม่แก่มากค่ะ ก็จะได้ความ มันแล้วก็เค็มนิดๆจากเกลือที่เราคลุกไปค่ะ ทำง่ายแต่อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้เด็ดค่ะ รับรองอร่อยแน่นอน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ